ฝนตกแบบนี้ฟังนิทานสิมามาจะเล่าเรื่องสมชายให้ฟังเรื่องมีอยู่ว่าสมชายเป็นลูกชายกกจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่สมชายชอบนอนกลางวันยิ่งในวันฝนตกแบบนี้นะสวรรค์ชัดๆวันหนึ่งเขาได้นอนกลางวันนี้ละจึงได้เกิดเรื่องนี้ขึ้นตอนนายสมชายขี้เกียจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานจนเกือบจำไม่ได้ในหมู่บ้านเล็กๆมีชายคนหนึ่งชื่อว่าสมชายสมชายเป็นคนขี้เกียจที่สุดในหมู่บ้านเขาไม่ชอบทำงานไม่ชอบออกไปไหนและไม่ชอบทำความสะอาดบ้านของตัวเองวันหนึ่งสมชายตื่นขึ้นมาในตอนสายๆเขามองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นว่าฝนตกหนักเขาคิดว่าฝนตกแบบนี้ดีจังเราจะได้นอนเวรทั้งวันเขาจึงกลับไปนอนต่อในขณะที่สมชายนอนเวรอยู่นั้นเขาได้ฝันเห็นเทวดามาหาเทวดาบอกว่าสมชายถ้าเจ้าอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้เจ้าต้องขยันและทำงานอย่าปล่อยให้ความขี้เกียจมาขวางกั้นเจ้าจากความสำเร็จสมชายฟังแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจมากเขาตื่นขึ้นมาและคิดว่าแค่ฝันน่าไม่มีอะไรมากเขายังคงนอนเวรต่อและไม่ทำงานเหมือนเดิมวันต่อมาเทวดากลับมาอีกครั้งในฝันและบอกคำเดิมสมชายยังคงไม่ฟังและนอนต่อไปเรื่อยๆไม่เปลี่ยนแปลงอะไรวันเวลาผ่านไปสมชายยังคงขี้เกียจเหมือนเดิมเขาไม่ทำงานไม่หาเงินและไม่ดูแลบ้านของตัวเองชีวิตของเขาไม่มีอะไรดีขึ้นเขากลายเป็นคนที่ไม่มีใครในหมู่บ้านอยากคบหาไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวเมื่อสมชายแก่ตัวลงเขากลับมาคิดถึงคำพูดของเทวดาแต่ก็สายไปแล้วเพราะชีวิตเขาผ่านไปโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเขาต้องใช้ชีวิตที่เหงาหงอยและไม่มีความสุขจบการเล่านิทานในวันฝนตกนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อๆไป